ก็สวัสดีนะครับสมาชิก เอฟ ซี เต้ยเต๋อหัวทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับหวานเจี๊ยบกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางฟุตบอลนะครับที่ให้ไว้ไม่ว่าจะเป็นหน้าไลฟ์สดนะครับรวมถึงในครอบครัวนะครับก็ยังสดชื่นกันอีกแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในครอบครัวด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมมีฟุตบอลหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างไบรตันวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับวูฟแฮมตันนั่นเองนะครับสถิติการเจอกันของทั้งคู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงหลังๆนะครับเป็นทางฝั่งไบรตันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับมาดูสภาพความพร้อมของนักเตะทั้งสองทีมนะครับทั้งฝั่งเจ้าบ้านอย่างไบรตันเองนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่านักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ติดโทษแบนก็ค่อนข้างเยอะเลยวันนี้นะครับตัวหลักๆที่น่าจะใช้ลงสนามก็น่าจะเป็นเจ้าเปโดนะครับเดนนี่เวลเบกแล้วก็อา แจ็คนะครับอินเซวูดนะครับนำทัพมาในค่ำคืนนี้ส่วนทางฝั่ง วูฟแฮมตันนะครับก็จะนำมาด้วย เปโดเนโต้นะครับแล้วก็มาเทอุสคุนย่านะครับนักเตะตัวหลักๆของวูฟวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้ผลงานห้าเกมหลังของทั้งคู่ต้องบอกได้เลยว่า ทำผลงานได้ดีด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะวูฟแฮมตันห้าเกมหลังพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปถึงสามเสมอไปสองส่วนทางฝั่งไบรตันนะครับก็ชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับในห้าเกมหลังคู่นี้เจอกันช่วงหลังยิงกันเยอะจริงๆเลยนะครับวันนี้ถ้าจะให้มองหนึ่งทางนะครับหรือว่าจะให้มองไปทางไหนเนี่ยนะครับผมอยากให้มองบนบนไว้ก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นสถิติห้าเกมหลังของทั้งคู่นะครับที่เจอกับคู่แข่งมาก็ยิงประตูกันแบบถล่มทลายยิงได้แล้วก็เสียประตูง่ายทั้งคู่เลยนะครับกองหลังมีปัญหากันด้วยนะครับคู่นี้เจอกันในบ้านไบรตันวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศเปิดมาให้ไบรตันเป็นต่อกับหนึ่งช่วงตัวแต่ผมไม่อยากให้ไปมองอ่ากำแพงที่มันเปิดมาในวันนี้นะครับผมอยากให้มองไปที่บนบนไว้ก่อนเลยผมคิดว่าน่าจะยิงกันมันอย่างแน่นอนคู่นี้นะครับก็มีสามประตูตุนไว้ในกระเป๋าได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้เนาะนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะหนึ่งอ่าหนึ่งคู่ที่ผมเลือกเชียร์นะครับหนึ่งตัวที่ผมเลือกเชียร์ในวันนี้ผมขอมองไปที่บนบนได้เลยนะครับคู่ระหว่างไบรตันกับวูฟแฮมตันวันนี้ยิงกันมันอย่างแน่นอนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกับผมเต้ยเต๋อหัวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย